งานไหนต่อนะ
แลนขาวแลนขาว
แลนไหนก็ได้เนี่ย
เอาสุด
แลนไหนวะ
แลนนู้นแลนแดงคาโนอ่ะคาโนอ่ะ
ทำไมเลยครับนี่อ่ะ
ตอน
ไม่เป็นไปไหนกันบนน่ะเดี๋ยว
ไม่ดูไง
ไปแลน
ไปนอน
ทำไมไปนอนเลย
ตายพี่ตาแลนตาย ประมูลไปให้พี่ต้อนเลยเด้อสองคันนะ ตาแลนบอกตาแลน
ตายไปตีมาใจเย็นเดี๋ยวก็ตีมยังไม่ถึงเวลา
ลาดกลางครับอยู่ลาดกลาง
ไหนที่มึงติ๊กเหรอโอชา
ไม่ใช่กู
อ๋อแล้วใครติ๊กไง
เอ้าก็ลองดูของคุณก่อนสิครับคุณตุ๊ก
แลนแดงคือแลนไหนแลนนี่เหรอ
คาสิโนครับ
มันจะไปมันจะไปเหรอแล้ววันนี้อะ
ไม่ไปเดี๋ยวโค้ชเขาก็ไปเองแหละ
ไฟฟ้าเหมือนยังไม่ตัดนะ
เอาแล้วแลนแล้วแลนแล้วมันอยู่ไหนอะ
แลนได้ไม่แลนดูไว้ไงครับ แลนน้ำเงิน
พี่ตอนอยู่ตรงไหน
ไม่มันมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไม่ยืนแล้วเหรอ
ยืนไม่ใช่หรอ
ยืนอยู่เหรอ
ยืนอยู่นะ
<laughs> ฮ่าจริงเหี้ยขับไปป้าด้วยขับไปป้าหัวไอ้เหี้ยโคตรปั่นอะ
อุ้ยดูดิอุ้ย
ไม่มี
อุ้ยละตีแล้ว
โอน
ตีเหี้ยอะไร
ต้องให้แรงมาโอนหมดเลย
อันนี้แกงอะไรโกนเลยดี้เหรอ
ลองดูอย่างแรงไหม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลย
พี่ลิขึ้นมาดิ
หวังเลยหวังหวังรอสองพันละแต่ก็ตอนพี่ก็แรงอ่ะ
เอาอันนี้ไม่ใช่แลนด์ไดมอนด์เฮดหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ราคาเงินไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ของแก๊งฮอนอ่ะเฟี้ยว
ตอนเจอแรงน้ำเงินเลยไหมหรือว่าไง
อะไรนะ
เงินเลยไหมหรือว่าไง
อันนี้ครบ
ไอ้เหี้ยแท็กไอ้เหี้ยนี่ยังอืดเลย อย่า
แยกขึ้นมา
ทำเลยทำเลยทำเลย
จริงไหมวะเนี่ย
เอาเลย
สมราคาเลย
แม่งเป็นของเราจริงนะโค้ชตอนนี้แม่งมาแรงจัดเลยแม่งรู้สึกได้เลย
กู
พี่คิมพี่คิมไปไหนอ่ะ
คุณสุ
มันก็แรงนะพี่มันขับต้นอ่ะที่ผมลองดูอ่ะ
ทางสำนักข่าวบอกว่า
มันขาดแค่ต้นเนาะ
มึงอยากกินความร้องแรงโกดไหมล่ะ
ผมไปบูทมา
ลั่นเลยครับพี่อ่ะ
สี่ร้อยเมื่อกี้พี่พี่บิด
เอ้า
ไปบูทได้สี่
เอาดิจุ๊เอา
ปั้งแหละมึงอยากหยุดความร้อนแรงไหมล่ะ
สุดๆก็สี่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะพี่ เดี๋ยวมันต้นแมงช้า
ไปเฮิมที่ไหนอ่ะ
คุณแลนโกด
ไม่ไม่แลนมึงมาแลนนี่ก่อนมึงมาแลนไอ้ขลาดกลางก่อน
โอเคเฮีย
เต็มโหถูกไหม
ไปครับ เอาเอาเอาเราไม่เห็นนะเมื่อกี้นะไม่เห็นนะมาแล้ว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 ตั้มมาแล้วมาแล้ว
เหมือนจะตีได้เลย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเอ่อวัวตัวที่สองเรียกวัวตัวที่สี่ตาตั้มลงมาที่แลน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 น้ำเงินแล้วนะครับ
ไป
มากันเต็มคันรถเลยครับ
อย่าไป
ผมว่ามีลั่นนะมีลั่นนะต้องมีนะ
เขาเขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วนะ
แล้วทำไมไม่คุยอะครับ
คืออะไรไม่คุยอะไรเขาขอโทษแล้วไม่คุยหมายถึงอะไร
มายังคุยกับผมไม่จบ
ตั้มเซนเซย่า
พี่คิมแม่ห้าปะนี่
แล้วมันไม่หมายถึงว่าขอโทษแล้วมันไม่จบตรงไหนครับ
ไม่ก็เขาบอกเขาไม่ได้ขอผมไม่ได้ยินเขาคำเขาเขาเขาอะ
แล้วตรงเหตุการณ์เมื่อกี้เขาไม่ได้ขอโทษ
ไอเลมเทรถให้หน่อย
ไม่ฟังนะคือตอนแรก
รถรถอยู่กับเฮียมาตอนนี้สองคัน
แล้วทีเนี้ยเขาก็ขับไปเลยผมก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ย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 แล้วผมก็ขับเวสป้าไล่ไป พอขับไปถึง
ไม่ได้ไม่ได้มาจะไม่ได้มา
ขอโทษแล้วนะ
ไม่ได้มาไม่ได้มา
ใช่ก็เขาขอโทษแล้วไง
น่าจะหยุดน่าจะหยุดธุระอะไร
ทำไมไม่คุย
มันมันใช่รถไฟฟ้าจริงปะเนี่ย
ไม่ได้ยินแล้วคืออะไรเขาขับหนีนะครับหรืออะไร
ไม่ตอนที่มาคุยตรงที่จอดอะครับผมบอกว่าผมไม่ได้ยินคำขอโทษเขายังคุยกันไม่จบเลย
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วคุยก็ไปเรื่อยๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เขาก็บอกเขาขอโทษแล้วแล้วทีนี้ผมบอกแล้วผมก็บอกว่ามันก็ย่อดิแล้วมันก็เดิน
ไม่มันมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ขอโทษหรอกนะเพราะตอนนี้แก๊งผมหรืออะไรก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรกับใครเพราะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องชนรถอะไรเงี้ยปกติไม่ว่ากับใครมันก็ขอโทษอยู่แล้วครับ
ไม่ได้ติดครับแต่ว่าทำไมต้องเดินหนีขับรถหนีไปตรงนี้บอกครับเรื่องที่จะไม่คุยใช่ปะแล้วเขาขับรถหนี
อะไรเดินหนีตรงไหน อธิบาย
ล่องแก่งสนุกไหมสนุกค่ะ
ก็เขาขอโทษแล้วแล้วแล้วหลุยได้พูดแล้วหลุยคุยอะไรกับเขาอีกหรือเปล่า
มัน
มันไม่จบมันติดตรงไหนอีกเดี๋ยวเรียกมาคุยให้ทางนั้น
ก็ผมไม่ได้ยินนะ ก็ผมตอนแรกผมจะคุยให้จบแล้วเขาก็เดินหนี
คุยตรงแล้วมันติดมัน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 ยังไม่จบอะไรตรงไหนยังไง
ก็ผมไม่ได้ยินคำขอโทษเขาคุณงงเลยเนี่ยคุณตั้ม
เอาเลยเว้ยอาการเวียนหัวเห็นแล้วเว้ย
ผมไม่ได้ยิน
แล้วไม่ไม่แล้วแล้วหลุยจะคุยอะไรต่อแล้วเขาบอกขอโทษไปแล้วหรือว่าแค่จะหาเรื่องเฉยๆแค่นั้นเองถ้าเกิดอยากตีก็พูดดีๆไม่ต้องมาทำอย่างนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องที่มันแบบสมเหตุสมผลหน่อยได้เปล่าเรื่องชนรถอะไร
ไม่ชนรถอะไรชนรถก็ก็ผมก็เดินเข้าไปถามแล้วทำไมไม่ขอโทษ
เขาก็บอกอยู่เขาขอโทษไปแล้วถูกไหมล่ะ
ก็ง่ายๆตาตั้มไอ้หลุนยังคุยไม่จบแล้วน้องพี่จะเดินหนีทำไมแล้วพี่มาพูดว่าเรื่องสมเหตุสมผลอะไรแต่ก่อนพี่ทำอะไรไว้อ่ะ
ทำอะไรไว้ก็ไปคุยสภาครับแค่นั้นแค่นั้นเอง
อ่าง่ายคือคือตาตั้มตาตั้มจะเล่นแล้วแหละ
ไม่ก็
บอกตรงๆไปเลย
อะไรผมก็บอกอยู่แล้ว
ไม่พี่ไม่ต้องมาบอกว่าเรื่องสมเหตุสมผลหรอก
ไม่ไม่ต้องมาพูดเอาหรอกตั้มพี่ทำอะไรไว้บ้างอ่ะมันไม่ใช่แค่ชนรถไงคือน้องผมคุยอยู่แล้วไม่ไม่คุยให้จบถ้าคุยจบขอโทษก็จบ
ใครใครใครพูดเราหรอเอาเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เราเองก็
พูดอะไรไม่สมเหตุสมผลอะไร
เอาแต่ก่อนอยู่ด้วยกันไม่เห็นพูดนี้เลย
เอาทำไมอ่ะก็ไม่ได้อยู่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วไง
เออก็ถูกแล้วไงแล้วจะมาพูดเราหรออะไร
ทำไมอ่ะผมผมเลือดสีดำมาตั้งนานแล้วดิ
โอ้โห
ทำไมอ่ะพี่พี่ก็ไม่ได้พูดเอาผมสักบาท
ขีดเลือดเว้ยขีดเลือดเป็นเลือด
มีอะไรให้เอาอีก
เลือดเสียนะเลือดสีดำอ่ะ
เออคล่องไหมคล่องไหมคล่องไปสบายเลยไอ้น้อง
เรื่องดีไหมฮ่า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 อ้าว
อะไรนะตีได้
อ้าวอ้าวเล็งมาใส่ใคร
แต่ตั้มยาวนะแต่ตั้มยาวนะแต่ตั้มยาวนะ
แล้วผมให้เกียรติพี่ให้คุยแล้วผมต้องต้องให้เกียรติพี่เหรอพี่ก็คุยกับ
โอ้ย
เอารอเลยเนี่ย
อะไรนะเสือ
ไม่ขึ้นรถเลยไม่ขึ้นรถ
ไปสัตว์ไปไปไอ้เหี้ยแกงส้นตีนไปไปแกงส้นตีนไป
เขาไล่เราวะ
ไปไอ้เหี้ยควาย
เขาไล่เราวะ
ไปไอ้เหี้ยเหม็นขี้หน้าควายไอ้เหี้ยขี้แผล
เขาไล่เราแล้ว ไอโอชาเขาไล่เราแล้วโอชาออกมาเขาไล่เราแล้วเขาเหม็นขี้หน้าเราเราโดนห้าศูนย์ คุยไม่ได้เสียงดังไม่ค่อยได้
เป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยครับ
เขาไปไหนเนี่ยสภาโอ้ตีแล้ว
ไปดิไอ้เหี้ยตัวมัน
โอ้ตาตอตีตาตอเปิด
เปิดใคร
เฮ้ยตาตอเปิดสเต็ปโหดตาตอเปิดสเต็ปโหดมาเลยมาเลย
ไปทำไปทำ ไอ้คิม
มึงว่าถ้าแกงเรามาแล้วหมด
ลูกตรงเหล็กอะแอเรียที่ห้าสิบเอ็ดอะพี่หวังตั้งตีเลย ตรงไหน
เนี่ย
พี่หวังอยู่ไหนพี่หวังอยู่ไหน
อันนี้ครับผม
ลุงไหนนะ
สนามบินล่างสนามบินล่างครับ
เอ็มดีมา
ขาดสี่ครับขาดสี่ครับขาดสี่
ไปด้วยไปด้วย
ไปสอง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 
โอเคขาดขาดหนึ่งครับขาดหนึ่งโอเคครบยังวะไอ้เหี้ย
ยังยังผมเป็นสี่
โอเคขาดหนึ่งครับขาดหนึ่ง
ไปโรงงานน้ำมันพี่หวังอยู่ไหนพี่ไปด้วยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ขับมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้ว
แต่เมื่อกี้กูพูดว่าตอนตอนเปิดสเต็ปโหดแล้วแก๊งเราอยู่ดีมันรุมแรงสเต็ป
ไม่มีรถเหรอ
ทำไงวะโอ้ย
แกงเราไม่น่ามาครับดูสิ
นะมึงทำไง
เอาไปเอาไป
กูออกเกมไปนะกูบอกกูพักวันนี้
กูก็ออก
กูพัก
กูเพิ่งออกแกล้งด้วย
ตอนหน้าธนาคารนะพี่หวัง
กูพัก
พี่อัพสรุปว่าโรงงานน้ำมันหรือใกล้เหล็ก
ใกล้เหล็กไอ้คิมบอกใกล้เหล็ก
ใกล้เหล็ก
สนามบินล่างเต็มยาม
ไอ้สนามบินล่างกดวอลค้างหน่อย
มีผมสองอ่ะสนามบินล่างมีผมสองมีผมไบโอชาสองคน
แล้วมีผมแล้วผมก็ครบแล้วนี่คนที่พูดคนที่พูดเมื่อกี้
อ่ะถามพูดแล้วก็กลัว
พี่หวังไหม
พูดจริงก็กลัว
มิล่ามีใครบ้าง
อะไรไม่รู้แล้ว
กดวอลหน่อยกดวอลหน่อย
ระยะจองจองสองที่นะ มีกระจุกแล้วมีกระจุกกับโอชาใช่ป่ะมีผม
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็แล้วใครอีกคนวะ
แล้วผม
โอเค
โอ้เจอตาตั้มนะเจอตาตั้มนะเจอตาตั้ม
มีหึมมีหึมสภาตาตั้มไปสภาแล้วล่ะ
ไม่ตาตั้มมาเล่น airdrop
เดี๋ยวก็ตาตั้มมองโบใหญ่เลยนี่หว่า
เออตาตั้มเล่น airdrop
ถือว่าตาตั้มจิตวิทยาสูงนะผมมองว่านะ
แต่ว่าให้ฉุนนะให้ฉุนก่อน
อ๋อรอแล้วเห็นมันเป็นจากของเลเวลล่าง
ตาตั้ม
เมื่อกี้มันรอเดินเปิดอยู่
ตาตั้มแบบชินชาเฉยชาการโดนหาเรื่องจากทุกวันเนี่ยไอ้เหี้ย จักใครแก๊งไหนเป็นใครไอ้ตีอะตีแต่กูไอ้ตั้มบอก ไอพีเอลั่นจัดคนแม่งมีไม่ถึงสิบไม่ไม่ลั่นก็แปลกนี่
ทางตีใหม่มีใครจะไปด้วยไหมไอ้ตรงสมบัติอ่ะ
ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่
โอเค
พี่โต้ผมไปด้วยพี่โต้
รอบนี้ต้องแก้
กลัวขึ้นมาได้อะ
สองคน
พอมันขึ้นมาได้มันกดยับอ่ะ
มีใครเล่นอีกไหมในวอ
ดูรูปรอบห้องคืออะไรวะไม่มีมีแค่นี้รูปผมไม่มีมันเป็นห้องทำงานผมไม่อยากให้ดูเยอะ ห้องทำงานพี่เขาไม่เห็นห้องข้างๆมันเป็นห้องทำงานพี่เขาหรอเดี๋ยวไปเจอเจอหน้าเขาเจอของเขาอีก
มีปะเนี่ย
เออไม่มีใครตอบเลยเนี่ยขาดสามคนนะไอ้สมบัติ
ยังดีทั้งวงการเหรอคืออะไรคือ Double Head เหรอผมไม่รู้ว่าความเป็นมาใครโดนลุมเฮียไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
พี่จะได้ไม่หลับ
ตัดผมตรงไหนไม่รู้ครับเขาตัดให้ผมข้างๆก็คือจบไปแล้วครับแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
งั้นไม่ต้องไปก็ได้มั้งเนาะ
ทำไมมันเท่เหรอ
เราสองคนเอง
มันเท่เหรอวะกูมองว่ามันเดือนะ
รถไฟฟ้าอย่างโบโดกิมเลยอ่ะ
มันเดือนะจริงๆอ่ะ
กึบพี่ผมบอกเลย
เปิดเปิดกระบะไม่อย่างจี๊ดเลยรถ
ใช่เหรอเฟอร์กระบะนะ
คือหล่อเรื่องจริงเหรอวะ
โคตรจี๊ดเลย
นี่เรื่องจริงเหรอหรือว่า
มันลอยเนี่ย
ฟอร์มชมไปงั้นแหละ อ้าวเหมือนก้อนขี้ไอ้สัตว์เท่คักนะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ทีนี้เรามีโอกาสได้นะเอางี้เดี๋ยว
ผมหยิกธรรมดามันหยิกเหรอ
เต็มที่
ผมทำให้มันเป็นนี่แหละเนี่ยสาวยังชมเลยเนี่ยคุณมิวลี่เนี่ย
เอาล่ะเอางั้นนะ
ทุกคนเลยขอแบบไวๆอ่ะ
ขอย้ายมีใครมาเถอะ
ไม่ไม่ไม่ขอเจอสีดำได้ป่ะเบื่อแบบภาพมองยากอ่ะ
เนี่ยไม่มีใครมาแล้วมั้งเลย
แต่มันมีสนับอะดิ
ก็จับสนับก่อนเลยดิ
ต้องเอามีดเล่น
ก็ซ้อนเลยก็ซ้อนเนี่ยมาดิเดี๋ยวซ้อนให้มันสนับ
เดี๋ยวพี่จุกซ้อนให้ด้วย
เท่เหมือนหมูหยองอ้าว
ไม้พี่ลั่นไหมเนี่ยพี่จุก
ครับลั่นครับลั่นตลอดครับขอแค่ภาพตรงก็ลั่นตลอดครับ
แต่ว่าตีเราตายเราไม่ได้ค่อยพลาดอะไรก็ไม่รู้นะ
ธรรมชาติดัดม้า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 ตัดม้าแต่ว่าผมเริ่มตัดออกหย่อยออกมาแล้วมันเริ่มเหลือแค่นิดเดียวตอนแรกถ้ามันถ้าผมทำแบบว่าไม่ไม่ไม่เซ็ตผมมันก็ไม่หย่อยแล้วแต่ผมหย่อยให้มันแบบว่ามันมีแบบให้มันเป็นทรงไงถ้ามันเรียบเกินมันจะดูเด๋อๆ
เออบอกมันไม่ไปถามมันว่าเขาไม่เล่นสนับได้ไหม
เท่เหรอวะมันเท่
เลย
ไม่ไม่เขาเขาเล่นอยู่แล้วก็ดิ
ก็มันกลัวแพ้ไงเขากลัวแพ้ไงพี่ถ้าเกิดเรา
เท่จริงเหรอ
เฟรมวิ่งเท่าไหร่วะยัก
ร้อยหกสิบ
ทำไมของกูวิ่งร้อยเดียวร้อยสิบเองวะเหี้ย
ต้องอัพพี่ต้องซื้อที่ ไอ แฮป เลยพี่คอมดีจริง
นะครับซื้อมาโอ้โหสามปีละสี่ปีละ
คอมอร่อยข้าวสารแรงอันเนี้ยต้อง ไอ แฮป เลยพี่พี่หวังไปบ้างไงพี่เขาเล่นสนับไหม
ไม้นะใครมีไม้เล่นไม้ก่อนนะครับจังหวะเปิดไฟอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วค่อยสับมีดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อลุมยัดสนับแล้วก็
มามามามึงหาสนับเดี๋ยวกูตีอย่างไง
มันมีสนับมันมีสนับปะ
มี
โอชาไอ้ที่นะครับ
เราอย่างเดียวเลย
ตาตั้มอะตาตั้ม
เอพีเอสเยอะจัดอะไรล่ะมึงดูคนก่อนสิโอ้โหมึงก็
สนับหนัก
ชมสุ่มสี่สุ่มห้าและเอพีเอสเยอะจัด
จังหวะเทหาย
คนแม่งมีไม่ถึงสิบคนเลยเนี่ยห้าห้าสิบเนี่ย
ไม่ใช่มันมีที่เดียว
เฟรมเรทไม่ลั่นจะแปลกแปลกไหมล่ะ
แย่ได้วันเลยได้วันกับกำเลย
อย่างนี้เราก็เก็บชิวเลยดิ
ขอให้ได้
วันนี้ผมบอกเลยวันนี้ผมเซ็นสัญญากับปีศาจมาแล้วด้วย
แล้วมันไม่ให้จะมามันไม่เจอครับไม่มาไม่มาไม่ติด
ไปเจอตอนเที่ยงกูพอเลยสัญญาปีศาจอ่ะ
ถ้าผมมาไวหกโมงอ่ะผมขอลง stream สักสี่ห้าทุ่มได้ไหมผมจะกลับไปอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่แก้ให้น้องผู้ชาย
วันนี้วันนี้นะวันนี้แค่วันนี้นะวันอื่นได้นะได้ไหมให้ผม
เดี๋ยวไปหมอดีกว่าวะ
อ้าวแกเห็นปะมาไวลงไวก็ด่าโอ้โหเอาอีกแล้ว
โอชาโอชาเดี๋ยวเดี๋ยวหมอให้ปะ
โอ้ไม่ได้เห็นปะไอ้เหี้ยแม่งกูนั่งเน่าหน้า stream ไม่ละไอ้เหี้ยเป็นเชื้อราหน้าจะกระลงจะกระแลเป็นเชื้อราตรงไข่ตรงหำก็ให้แม่งเป็นไปไอ้เหี้ยวันนี้กูตายเพราะตายเพราะแชทอย่างเดียวเลยเว้ย
ร้อยฝั่งเขานะ
มาทุกวันผมมาทุกวันอยู่แล้วผมมาทุกวันอยู่แล้วแต่แต่ก่อนหน้าแล้วผมมาประมาณทุ่มสองทุ่มผมพูดถูกไหมที่ผมมาทุ่มสองทุ่มเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ห้องนี้มันมีคนทำงานเกือบหนึ่งทุ่มผมเสียงดังไม่ได้ผมพูดไม่ได้เพราะเขาทำงานเกี่ยวกับคิดสต็อกคิดคิดเลขอะไรของเขาไปอะไรเงี้ยเออกูถึงไม่อยากกูถึงมาไวไม่ได้ถามว่ามาไวมาไม่ได้แต่มันพูดไม่ได้มันเกรงใจพี่เขา
เฮีย
แต่มันเมา
ไม่เป็นไร
ไหนแล้ว
นั่งดีเลย
เจอใครเจอใคร
เจอสีชมพู
ได้หมดอะมา
เจอได้ไม่
เจอใครจะไม่เห็นหรอ
ไม่หาระดับเลยหาระดับเลยระดับไม่มีเปล่า
มาซ้าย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 
ซ้ายซ้ายนะเพื่อนบอกซ้าย
เอาแล้วเพื่อนไปนู่นแล้วหนึ่งน่ะ
อยากเราอยากเรา
มันไม่
จับจับจับ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบ
เดี๋ยวผมช่วยให้
เอาไปเยอะนะแชทมึงดูเอาไปเยอะมากแชทมึงดูไปเยอะมากเอาไปเยอะมาก
ไปจุบไปเล่นไปผมชุบให้
สวยละ
โอชาเล่นเดียวโอชาเล่นเนี่ยมึงลงไปตั้มเนี่ยมึงลงไปตั้มเนี่ย โอ้ ไงโดนกูไอสัตว์ แม่งเลื้อยขนาดเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนแล้วอะ
เจอโค้ดนะ
โอ้ยนี่ตาย ใครวะ
ใครพี่
โค้ดโค้ด ยิงไม่ทัน
อ้าว
จุกเบาๆครับ
รีบเคลียร์กันนี้ก่อนเคลียร์กันนี้ก่อนเราค่อยไปเล่นขวานะขวาจุกกันอยู่นะ
ไป
ไปขวาไปขวา ค่อยเล่นนะ
เล่นมีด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 
บุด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  ยัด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  โอชาดังเลย
ฮะ ไอ้เหี้ยนั่นมันมันมาจากไหนอีกแล้ววะ
รถอย่างเดียวเลย
ว่าข้างหลังเคลียร์เป็นทีละจุดแล้วทีละจุดแล้วนะ มันต้องมีอีกปะ
มันตายข้างหลังมันหมดเลยเฮีย
โอ้โหมึงเล่นมึงเล่นมึงเล่นตัวนั้นเลย
ทุบด้วย
เล่นเลยเล่นเลย สุดแต่ใจจะไข่คว้าแล้วว่ะทุกวันเนี้ยไอ้เหี้ยที่กูเล่นมา
จุกเล่นได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้เล่นเลยเลย
โอ้ยโอ้ย ไปไปลุมลุมลุมไม่เดี๋ยวกูเปิดกูเปิดให้ก่อนกูเปิดให้ก่อนให้ตามให้ตาม
รอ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 เทรอเท
โอ้เหี้ยละ โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปไปไป
อะไรวะเนี่ย
สวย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 ยัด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 ตายแล้วพี่
ไอ้เหี้ยภาพที่กูเห็นมันคืออะไร
เกือบเกือบ
เกือบไอ้
ชุบเขาด้วยนะชุบเขาด้วยนะ
เกือบ
อะไรครับเก่งจริงกับไดมอนเฮดแก๊งอื่นไว้ก่อนโอ้โหดูเอาดูมันพูดแก๊งอื่นกูก็ได้หมดแหละไอ้เหี้ยแต่เมื่อวานกูแค่ไม่เข้าฝัก
สุดท้ายแบบ
แก๊งกูแค่ไม่เข้าฝักเฉยๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวรู้ไอ้สัตว์
ทีเมื่อกี้โอชากับ
ไม่เคลียร์ครับไม่เคลียร์
โทษทีครับโทษทีพี่แพทโทษทีครับ
ไม่เป็นไรพี่
แต่แป๊บนึงรอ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 ก่อนไปรอเอเดียว
แกเกาะหมดเกาะหมดเกาะ
ผมใหม่เหรอเอาแล้วใหม่แล้วไหมผมให้มันขึ้นเขาเรียกว่าโชว์โง่เฮง
หน่อย เลข
โชว์โง่เฮงตามพี่เปา
แป๊บแป๊บหนึ่งครับแป๊บนึง
ไม่ไหวจริงประมาณห้าศูนย์ไม่เราผิดฟอร์มผิดฟอร์ม
วนไปซ้ายนะวนไปซ้ายนะ
ไม่ได้หรอกผิดฟอร์ม
วนไปซ้ายนะเอาไปเอาเนินอ่ะไปเอาเหลี่ยม
เอาแล้วเว้ยโอ้ยโอชาอีกแล้ว
เล่นมากับผมช่วยเพื่อน
จัดการให้
ด้วยกัน
ก็ตายอ่ะเฮ้ยจะสิงนะอีหนูนี่จะสิงกูจะสิงกูนะเธอเข้ามาอยู่ในฟอร์อะขวาเฮ้ยอีหนูนี่เอากูแล้วเว้ยโหกูตายนะกูกูร้องอ่ะ
ไปไหนอันเซไปไหนแล้วอ่ะ
เก้าสาม
ตัวนี้
รับได้ดิ
เอาเราไปไหนอีกตัวหนึ่งวะเราไปชุบกันเหรอเราไปไหนวะ
เฮ้ยเสียหัว
เปลี่ยนมีดเลย
งั้นต้องมีคนมารับแล้วคำสั่งไม่ได้ลองกดดูดีแลนด์
เขื่อน
เฮ้ยใครมารับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยเฮ้ยสองตัวนะ
ไม่ได้เล่นอ่ะ
เออเล่นเลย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 หวังเล่นเลยคนเดียวบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนั้นหัวจะพาชนกันแล้วเกิดน้ำกันโอ้ยหวังอีกแล้วเว้ยไอ้หวังอีกแล้ว โอ้ยโคตรเป๊ะ ปั๊บปั๊บไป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 ก่อนไปก่อน
เออตัวนี้
อุ้ย พี่สวยสวยใช่
จบเลยจบเลยน้องไปชายอย่าหมก
พี่มีใครมีกาแฟปะหน้าสั่น
เอ็มบัปเป้เฮีย
เลข
เอ็มบัปเป้อะเอ็มบัปเป้อะ
เดี๋ยวซื้อ
กระเป๋าแล้วครับ
เลขสองสองเจ็ด
เอ็มบัปเป้อะน้อง
สองห้าศูนย์
โอ้โหเอ็มบัปเป้อะ ไอ้สัตว์ ไฮไลท์เอ็มบัปเป้อะ แต่ว่าชอบบาร์ซ่านะ แต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อเอ็มบัปเป้ เป้กินแซ่บเป้กินแซ่บพ่อมึงเป้กินแซ่บป้ามึงดิเวน
เขาเลยก็ได้พอเราเก็บเสร็จปุ๊บเขาจะเกิดเองแต่ไม่เป็นไร
เป้กินแซ่บแหมเป้กินแซ่บ
ขอนะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรับ
เป้อารักเหรอ ไอ้นี่เหรอตัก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 กระตาฮักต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 ักกระตาฮักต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 ัก ไปไปได้บ้างเหรอ
เดี๋ยวล่างไปล่าง
เมื่อกี้ได้ของเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
แบ่งหน่อยได้ไหม
เราสองคนอยู่
แต่แล้วมึงไม่ได้แบ่งคนอื่นเหรอ กอกอที่ชุบได้ไหมกอที่ชุบหกอัน
เออเบลล่างเบลล่างเบลล่างเดี๋ยวแบ่งคนอื่นด้วย
ก็แล้วหมดไปพักไหมมันพลาดกันได้พลาดไปตรงแหละไม่ได้เป็นเหมือนเราละ
เมื่อกี้ไปกันกี่คนนะห้า
แต่วันนี้กูร่างพามนะ
ห้าเนาะ
วันนี้กูร่างพามนะวันนี้
เมื่อกี้ห้าห้าคนใช่ไหมครับทั้งหมด
ใช่เราห้าคน
เดี๋ยวชายตัดโอชาออกอ่ะ
มันชอบพูดอะไรแบบนี้นะเว้ย
ตัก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 ตาฮากตักตักตักตาฮากตักตักโดนเรียกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วว่ะโอ้ยไอ้ตั้มแม่งโคตรมาไรเดอร์ที่ผ่านทางไม้หมายเลยอ่ะ แม่งเหมือนทีเคอะแล้วแม่งโดนจักรวาลมาไรเดอร์ลุมกระทืบอ่ะ
ต๊อดต๊อดข้างหลังต๊อด
กะแบบไม่ไม่ฮอตเผื่อปีหน้าเลยอ่ะ
เออแม่งฮอตปีนี้พอเลยอ่ะไอ้เหี้ย
แก้วคุ้มอ่ะเขาเรียก